เสกปั้นเกิดมาสง่าสม ผู้จัดการบริหารเขตประกอบกิจ รักญาติมิตรสนิทใจหาใครเหมือน ยุติธรรมทำตนมิแชเชือน ชนผองเพื่อนเตือนจิตใกล้ชิดกัน
ผิดชอบต่องานการกุศล ช่วยผู้คนทั่วไปใฝ่สร้างสรรค์ ใจบุญเหลือโอบเอื้อเฟื้อใคร่นิยม อภิรมย์ผลงานเลิศประเสริฐดี ถึงวันนี้การเกษียณเวียนมาครบ เส้นทางจบจากงานสมศักดิ์ศรี จิตใจสูงชอบช่วยเหลือเอื้ออารี สุขเทิน ขอเจริญพรคุณโยมธีรศักดิ์อาคาสุวรรณได้รับที่ระลึกจากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร
ชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังภวังวิชโยโหหิตยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติตุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยหังธรรมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาเทปทาขิเน
ครูจงกลมี ไฟลิขิตฝึกฝนจนแข็งขัน ร่วมฟันฝ่าปัญหาสารพัน คอยเสกปั้นผู้เรียนเพียรดุจแสงเทียนส่องสว่างกลางเวหน ผลงานเลิศเกิดแก่ต่อบุคคล ศิษย์หลุดพ้นความเขลาเบาปัญญา ครูจงกลมีธรรมประจำจิต รักญาติมิตรชิดใกล้ใฝ่ห่วงหา สั่งสอนศิษย์วันนี้การเกษียณเวียนมาครบ เส้นทางจบจากงานสมสมัย ผลงานเด่นเลื่องลือระบือไกล ศิษย์ยอมได้แบบอย่างทางสิ่งดี ขอพรพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล ให้พบสุขศรี พรเทิน ขอเจริญพรครูจงกลได้รับที่ระลึกจากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร
สัพเพพุทธาภลปตาปเจ กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังวันทามิสัพพะโส
อายุราชการโรงเรียนวัดป่าประดู่ทุกคนทุกท่านเลยโยม
บอกเขากำลังไปเอามาไม่ทัน
เป็นพระสงฆ์สำนักหนึ่งของวัดป่าประดู่ ได้มาอยู่โรงพยาบาล ตอนก่อนนั้นทาง กายภาพ ต้องการรถเข็น5 คัน มาให้10 คัน แต่ว่าทางกายภาพต้องการแค่5ก็ขอรับแค่5ในวันนี้ก็ได้ทราบจากท่านหัวหน้าปัทมาทองใบว่า รถเข็นส่งซ่อมไป30 คัน อาตมาก็คิดว่าคนที่มาใช้บริการของโรงพยาบาลระยองนั้น บางท่านบางคนบางครั้งก็มาก็ต้องมานั่งรถเข็น เลยเห็นว่านั่งบางครั้งมันไม่สะดวกกับคนของตัวเอง เลยจะซื้อคันละ 7,000 จำนวน5 คัน 35,000 บาทมอบให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์สืบต่อไปขอเชิญท่านทั้งสองมารับหน้าปัด อันนี้หัวหน้าปัดขอไว้ก่อน5 คัน
เด็กสัน ปั้นเด็กไทยในระยอง ผู้เก่งกาจอาจหาญการของชาติ ผู้สามารถบรรลักษ์ ประจักษ์เห็น ผู้เลิศล้ำเกิดงานชาญบำเพ็ญ ผู้มิเว้นเน้นสิ่งดี มีทุกวัน
เรียนรู้ครูนักเรียนเธอเพียรสร้าง เป็นหนทางเสริมสุขเชิงสร้างสรรค์ ผลงานเด่นดุจทรัพย์ค่าอนันต์ ผู้เสกปั้นเด็กไทยในระยอง นามผ่องศรีปิยยาตัง ฝังดวงจิต รักญาติมิตรชิดใกล้ไม่หม่นหมอง บริหารกองการศึกษาตามครรลอง น่ายกย่องเยี่ยมยอ ตลอดกาล ถึงวันนี้การเกษียณเวียนมาครบ เส้นทางจบแต่ดวงใจใฝ่สมาน จารจารึกความดีไว้ให้แสนนาน โลกกล่าวขานเลื่องลือระบือไกล ขอพรพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล เทพดลให้พบสุขทุกสมัย เทวาพรหมอินด้วยช่วยโอยชัย ชื่อฤทัยเกษมสารยิ่งนานเทิน ขอเจริญพรคุณโยมพองศรีปิยยาได้ปิยยาตังได้รับ ที่ระลึกจากท่านพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร
พุทธา ภะ ปะ เจ
หันซ้ายนิดหนึ่ง สาธุ รับที่ระลึกนะ สาธุ
ดุจมณีแก้วเกล็ดเพชรระยอง บริหารการศึกษาตามหน้าที่ เอื้ออารีมีน้ำใจหาใครเหมือน คอยดูแลแม้นยามยากเมตตาเตือน รักผองเพื่อนญาติมิตรสนิทกัน
ผลงานเด่นเห็นชัดจัดครบเครื่อง ชนทั้งเมืองรู้ทั่วตัวสร้างสรรค์ ความรอบรู้หลายด้านสารพัน ความมุ่งมั่นในงานสารความดี สุภรัตน์สกุลตั้งกลชาญ ผู้ชำนาญเสริมส่งสมศักดิ์ศรี เพชรเม็ดงามรับใช้ชาติราชพี ดุจมณีแก้วเกตเพชรระยอง ถึงวันนี้การเกษียณเวียนมาครบ เส้นทางจบจากงานมิหม่นหมอง พัฒนาวัดโขดตามคำลอง ชุนย่องเยี่ยมยอดตลอดกาล ขอพรพระไตรรัตน์พิพัฒน์ผล เทพจงดลอวยชัยให้สุขสาร วอนเทวาอินพรหมทั้งจักรวาล อภิบาลเกษมสันนิรันดร์เทิน ขอเจริญพรคุณโยมสุภรัตน์สกุลตั้งกลชาญได้รับที่ระลึกจากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร ขอเจริญพรคุณโยมสุภรัตน์สกุลตั้งกลชาญได้รับ ที่ระลึกจากพระเดชพระคุณท่านพระครูโสภิตปัญญากร
สัพเพพุทธาภะ ทปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพพโส